ปายขึ้นเวทีน่ารักมาก ใดๆคือร้องเพลงให้คนโก้ด้วยนะทุกคนดูสิเพื่อนเขาทำ คือช่วงที่เพื่อนจะขึ้นเวทีก็ยืนให้กำลังใจค่ะคุณขาเกินปุย ทั้งคุณพ่อสมจิตด้วยยืนให้กำลังใจเนอะลูกจะขึ้นเวทีไงน่ารัก แล้วใดๆคือปายร้องเพลง Happy Love Day Happy Love Day เออใช่ นั่นแหละ เพลงเฉพาะนะคะ ไม่ใช่ใครจะเอาไปร้องให้ใครก็ได้ เอาไปสิ มีชื่อธนดล ก็เหมือนฉัตรนภา เอาไปสิ ไปร้องให้กันสิ ไม่ได้ เพลงเขาสองคนค่ะอือเอ็นดูอ่ะ คนอะไรแต่งเพื่อนแต่งเพลงให้กันทุกคน เพลงเฉพาะวันเกิดเลยค่ะ แต่งให้กันเองงงมากคือโอ้ย feel feel มันน่ารักอ่ะ ชอบมากเลย คนเอ่อเจ้าตัวได้ยินคงยิ้มแก้มแตกเนอะ จริงๆ น่าจะให้ขึ้นมาบนเวทีด้วยช่วงที่ปายร้องอ่ะ เพราะว่าคงแบบยิ้มแก้มแตกอะผมว่า อืม เจ้าของวันเกิดถ้าขึ้นมายืนอยู่ข้างๆนะ ไปไม่เป็นค่ะ บอกเลย น่ารัก
มองเห็นภาพเธอลางๆเหมือนมีเส้นบางๆกับจะกลายไม่ไหวเป็นแค่เพียงที่เปลี่ยนเราที่ใกล้กันเช่นนี้แต่ยิ่งดูไกลทุกทีเพื่อนคนเดิมคนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วจะพูดออกไปต้องเสียเธอไปอีกแล้วภาวนากับเรื่องราวของเราเป็นเรื่องจริงใช่ไหมเพราะในวันนี้ทั้งใจคงเป็นเพียงเธอไม่ไหวก็ในใจมันคิดไกลไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงจะเก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ไปคำถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นอื่นที่ไม่พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงจะได้รู้ความในใจที่เธอรักได้หรือเปล่าผลงานเพลงแฟร์เบลฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะจ๊ะของทุกเรื่องราวที่สองเราได้อ่านในทุกสายตาที่มีเธอมองมาใจมันน่าไปคิดผิดรู้ดีว่าไม่มีสิทธิ์มีมันไม่สักนิดที่เธอจะคิดเหมือนฉันดูกันที่ไม่เคยได้ชิดเพียงดูจอลองมีใจมันไม่เราถึงกันในสักวันไม่อยากเป็นแค่เพื่อนกันไอ้เรานั้นไปสร้างบ้านขอที่ได้ไหมเราเป็นมากกว่านั้นจะพูดออกไปต้องเสียเธอไปหรือเปล่าภาวนากับเรื่องราว ให้เรื่องราวเป็นเรื่องจริงได้ไหม เพราะในวันนี้ตั้งใจ คงเป็นอื่นจะไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นคืนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงจะได้รู้ความในใจเธอจะรักได้หรือเปล่า ขอแสงไฟคนละหนึ่งดวงได้หรือเปล่าจ๊ะ เดี๋ยวเราร่วมร้องเพลงนี้ช่วยกันดังๆเด้อ วันนี้ตั้งใจ คงเป็นอื่น ดังๆ จะเก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นคืนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงจะได้รู้ความในใจเธอจะรักได้หรือเปล่า อยากจะขอพร ทุกๆดวงดาว จงมีแต่ความสุขมากๆนะครับผมอย่างผลงานเพลงนี้ อยากจะให้ ทุกๆคน ร่วม Happy Birthday ให้กับนุ๊กธนดลครับ ทุกคนน่าจะร้องได้ และวันนี้น่า น่าจะร้องกระหึ่มทั่วทั้งหอเลย โอเคไหม เพลงนี้มีชื่อว่า Happy Love Day ครับ อยากจะขอพรจากฟ้าทุกท้องนภา ฉันนั้นโดนบันดาลลงมาให้เธอสุขใจ แต่เธอที่รักและเป็นคนของหัวใจ มอบให้เธอเก็บไว้ให้นานเท่านาน ไม่ต้องบอกว่ารักให้เธอได้เห็นฉันขอเป็นของขวัญชิ้นพิเศษ ให้เธอ Happy Love Day baby I love you ฉันจะคอยเคียงคู่จับมือเดินไปด้วยกัน Baby I love you Happy birthday to ฟังเพลงนี้เป็นคำอวยพรให้เธอได้รู้ ว่าฉันรักเธอ ไม่ต้องบอกว่ารัก สองมือ Happy Love Day baby I love you ฉันจะคอยเคียงคู่จะมือเดินไปด้วยกัน Baby I love you Happy birthday to you ฟังเพลงนี้เป็นคำอวยพรให้เธอได้รู้ Happy Love Day baby I love you ฉันจะคอยเคียงคู่จะมือเดินไปด้วยเธอ Baby I love you Happy birthday to you ฟังเพลงนี้เป็นคำอวยพรให้เธอได้รู้หน้าเวที ว่าฉันรัก เธอ